สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ทางอเมริกาก็ดีทางเยอรมันก็ดีทางอังกฤษแม้กระทั่ง พี่ๆที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีก็ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเว้าสิ่งดีๆกับหล้าน้อยประเด็นดีๆกับหล้าน้อยคือเก่า ป๊าดพี่น้อง ผมไล่มาตั้งแต่ชัยภูมิหนองบัวอุดร เพิ่นคือคักแท้นอ FC สาวน้อย FC หลาน้อยบ่ธรรมดาอีหลีเมื่อคืนป๊าด สุดยอดอีหลี ป๊าดมาจากไหนไปจากไหน ตอนแรกผมก็เคย ผมกับบ่แม่นว่าเคย ผมก็นั่งเบิ่งคลิปของอาจารย์มอดอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าคนหลายพอมาฮอดปีนี้ครับพี่น้อง ผมก็บ่คิดว่าสิหลายคือคือซ้ำเก่า แต่ที่ไหนได้ครับพี่น้องป๊าดพี่น้องเฮาหลายคัก หลายอีหลีเด้ หลายคักหลายแน่จนว่าป๊าดนี่คือสุดยอดของสุดยอด เมื่อคืนบวกกับเหตุการณ์ครับพี่น้องคือแม่จินตลาภูลลาภครับได้กลับได้มาฮ้องเพลงเทิงเวทีสาวน้อยอีกคือเก่ามา featuring คือเก่ากับเพลงของหลาน้อยกับแม่จินที่ร้องร่วมกันนะครับพี่น้อง เกิดเลยเป็นกลายเป็นว่า FC ทั่วทิศทั่วสารทิศ มาเมิดพี่น้องมาหลายครับผมว่าป๊าดพี่น้องเฮานี่แหละครับความดังพิสูจน์ด้วยหลักฐาน ความปังพิสูจน์ด้วยหลักฐาน หลักฐานเชิงประจักษ์นี่แหละครับพี่น้อง ผมว่านี่คือสุดยอดของสุดยอด แล้วอนาคตพี่น้อง คือต่อไปวงการ วงการหมอลำก็คือจังซี่ล่ะครับ หลังหลังจากเซตโควิดมาวงการหมอลำเฮาก็กลับมาก็ กระเตื้องขึ้นกระตื้อก็แบบกระเตื้องขึ้นหลายเลยครับว่าง่ายซะ นี่แหละครับความสุดยอดของสุดยอดหมอลำแม้กระทั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากโควิดมา มาได้หลาหน่อยองค์หญิงเพชรบ้านแพงเขามาป๊าด เหตุการณ์เมื่อคืนผมว่าแม่จินเพิ่นก็สิเก็บไปคิดในใจอยู่เลยป๊าด สาวหน่อยบ่ธรรมดาอีหลีนะคือคือเหตุการณ์ครั้งนี้คือ ผมว่าสุดยอดแฮงและอีกอย่างหนึ่งที่สิหนุ่มอุบลเขาเลยสิเว้าบ่ได้เลยคือเหตุการณ์ พอกันชัย พอกันชัยหรือยายไลของเฮาครับผม ศูนย์หน้า ฟังดีๆก่อนเนอะศูนย์หน้า และใครอีกท่านรู้ไหมครับ พี่อิเตอร์ครับ พี่อิเตอร์หรืออิเตอร์ ผมว่าน่าจะเป็นอิเตอร์เนาะครับเนาะ สองศูนย์หน้าของพลังเงียบ ป๊าด สร้างปรากฏการณ์ดีๆพี่น้อง เป็นยังคือว่าปรากฏการณ์ พี่น้องคิดเอาที่ละการไลฟ์สด การไลฟ์สดเสร็จแล้วได้ยอดขนาดนี้ นี่คือไม่ธรรมดานะ แล้วคนที่จะมาทำแบบนี้ถ้าไม่รักกันจริงๆ ไม่ทำนะครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งเหตุการณ์ อันนี้คือไม่ได้ว่านะ คือเปรียบเทียบให้ฟังว่ายายไล่ หรือพ่อกรรชัยนี่ ลึกๆคือเขาไม่ใช่คือไม่ใช่พ่อแม่อีหลีเด้ แต่การที่เขามาไลฟ์สดอย่างนี้ทำอย่างนี้แม้กระทั่งพี่เตอร์เนี่ยโอนมาลัยแบบนี้ รวมทั้งพลัง เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่านที่โอนมาลัยขนาดนี้ เกิดจากเอียงครับพี่น้องลองคิดเบิ่ง ไม่ใช่เพราะเกิดจากความรักเหรอ ความรักความเมตตานี่คือ เอฟ ซี ที่มอบให้แก่หลาน้อย ความหักความหักล้วนๆนะพ่อกรรชัยนี่ผมยอมรับเลย แม้กระทั่งช่องยืนหนึ่งก็ดีเซียบี้ก็ดีเซียบี้แล้วก็มาเด้เซียบี้ก็ต้องสนับสนุนช่องยืนหนึ่งธนาดลก็ต้องสนับสนุนเด้แม้กระทั่งแม่บีเสียนนท์นี่ก็บ่ธรรมดาฮักลูกหลายเด้อครับ ป๊าดผมว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าสุดยอดอีดี ซาบซึ้งเอายังไงผมขออนุญาตพูดในฐานะ เอฟ ซี หลาหน่อยแม้กระทั่งอยากว่าแทนหลาหน่อยอยากจะขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่าน สุดยอดอีดี สุดยอดคือสุดยอดยังไงนี่คือความรักไม่มีข้อแม้ ความรักล้วนๆพี่น้องพลัง เอฟ ซี พลังเงียบที่มอบมาลัยให้แก่หลาหน่อยนี่โอ้ยของจริง เอาว่าง่ายว่าแต่ไล่ขึ้นนี่ ว่าแต่มอบหลาหน่อยนี่คือ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยครับ ถ้าถ้าไม่ไม่บอกว่าให้ส่งเวลาและยอดเงินนี่ บางคนแฮงบ่อยากบอกเวลา หอนบอกเงินนะครับพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะบางครั้งบางสิ่งต้องบอกยอดและเวลาเพราะว่าพอกันใช้มือถือเบิ่งในในมือถือเนาะ แอปมือถือมันต้องเบิ่งเวลาเขายอดเขาตรงกันตรงกันกับแม่นลางเที่ยอาจจะเป็นเงินเล่าเขาจังซี่นะเพราะว่าจำเป็นต้องลงเวลาและเงิน แต่พี่น้องเชื่อว่าถ้าบ่ให้ลงเวลา หรือพอกันใช้ประกาศบอกว่า ไผสิโอนเงินให้เราช่วงนี้งดก่อน จะขอรับเงินช่วงนี้อย่างเดียวคล้ายๆว่าบ่ต้องบอกเวลาบ่ต้องบอกยอดผมว่าเชื่อว่า เอฟ ซี พลังเงียบห้าบาทสิบบาทนี่มีหมดเอาเชื่อบ่เก้าบาทก็ต้องมีผมว่าดีบ่ดียอดสิหลายกว่านั้นอีก แม่นบ่ครับพี่น้องอันนี้คือไม่ได้ว่าเรียอะไรนะแต่คือพลัง เอฟ ซี หลายท่านก็อยากโอนนะแต่บางสิ่งบางอย่างคือบ่อยากเผยเงียบอีหลีคือพลังเงียบคือคือเงียบอีหลีอยากโอนแบบเงียบเงียบกิบโดยไม่จำเป็นต้องบอกนะอยากโอนไปเลย ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทมีหมดผมว่ามีแสนคนก็สิบ่น้อยเด้สิบบาทยี่สิบบาทแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือสุดยอดของพลัง เอฟ ซี สาวน้อยบ่ธรรมดาผมต้องยอมรับจริงๆต่อไปแห่งสิปังพี่น้องพี่น้องผมบอกต่อไปนะ ช่วง check sound คันพี่น้องบ่ไปท่านหลาหน่อยก็เจ้าทำใจเลยนะ เป็นหยังคือวางสั่นต้องทำใจ อย่าลืมว่าพี่คำมอดมาแล้วนะ นี่คือตลกชั้นนำเลยใส่คำว่าสั้นนำเลยนะครับพี่น้อง เป็นตลกคุณภาพที่จะเข้ามาขออนุญาตบอสเก็บของสามวันไปเคลียร์หลังจากนั้นกันมาโคศกได้ร้องเพลงได้โอ้ขนลิกขนขิ้งลุกผม โคศกได้ร้องเพลงได้ เล่นตลกได้ ต่อไปอ่ะ ทั้งโชว์สาวน้อยแม่นว่าครับพี่น้อง โชว์สาวน้อย และก็ตลก พี่น้องป๊าดความสุขเจ้าซื้อบัตรร้อยหนึ่งร้อยเศร้าไปนี่บ่มีเสียดายตลกม่วนคอนเสิร์ตม่วน หลังจากตลกเสร็จแล้วปุ๊บนางเอกพระเอกชั้นนำเริ่มเข้ามาแล้วบ่ว่าจะเป็นแม่สุก็ดี นางเอกออมเหมียมพระเอกวัดศรีวดลก็ดีแม้กระทั่งโชว์ศรีสะเกษก็ดี มาถึงบอสก็ดี มาสุดท้ายลาน้อยป๊าดพี่น้องคุ้มเกินคุ้มเอา เสียบัตรร้อยหนึ่งร้อยเศร้านี่ก็คือผมมาเอาพุ่นละห้ากิโลพุ่นแล้วรถจอดนี่ก็คือต่อไปถ้าการเติมเต็มของพี่คำมอดเข้ามารอบนี้เต็มเต็มนะผมว่าสุดยอด สุดยอดเลยล่ะ คือคือต่อไปคือความสุขจะสุดยอดสาวหน่อยต่อไปป๊าดผมว่าเช็คเศร้ากับเต็มมายะแล้ว โดยเฉพาะพี่น้องปรากฏการณ์ครั้งที่พี่น้องทั้งอุดรก็ดี ทางหนองคายก็ดีหนองบัวลำพูชัยภูมินี่ป๊าดทางพุ่น ผมนางเบิงแต่ละสนามว่าธรรมดาอีหลีที่ลืมไม่ได้คือทางเพชรบูรณ์แห่งคัก อันนั้นนี่จวดใส่เลยพวกน้อง ผมขอแต่เคยเห็นว่าปกติคือถ้าจวดใส่แบบนี้ก็คือทางพี่น้องทางนวนคร หรือทางกรุงเทพแม่นบ่ครับพี่น้องแม้กระทั่งหมอชิดสองสมัยตะกี้เนาะครับเนาะตอนนี้บ่มีแล้วก็คือของเพชรบูรณ์นี่ป๊าดเพิ่นเต้นใส่เลยเด้ผมว่าแม่นอยู่นวนครเด้อแนวนี้ลาน้อยขึ้นห้องใส่เสดิร์ดเสดิร์ดผมว่ามาเล่นแต่ละครั้งคันบ่มีเพลงติดลิขสิทธิ์จังหน่อยโอ้ยหลาน้อยคือสิหาหาแต่เพลงห่าวๆมาใส่เนาะพี่น้องว่าบ่คือสิจวดจวดจวดคือสิม่วนครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด ยอมรับเลยว่านี่คือบอสโจคือสมองเพชรอีดีครับพี่น้อง ต้องยอมรับเพิ่นอีดีเด้เพิ่นบ่ธรรมดาอีดีคือต่อไปอนาคตสาวน้อยถ้าไปซ่าทำใจเจ้าย่างไกลหนึ่งเดินไกล ถ้าระบบการจอดรถนี่ไม่ดี อาจจะคล้ายๆว่ามึงจอดมันหน่อยนะครับ พื้นที่แคบนี่สองนี่นั่งหลังแน่นอนเทิงตลกเทิงคอนเสิร์ตผมว่าต่อไปคือเติมเต็มเพราะพี่คำมอดก็ดีย่ายย่ายเวอร์ก็ดีต่อไป โอ้ย คือสิจวดคักจวดเนี่ยผมว่าไอเดียก็เกิดนะ พี่คำมอดมาแกจะเอาไอเดียและประสบการณ์มาให้ทีมงานตลกอาจสิจัดระบบใหม่ม่วนจวดกับเก่าสิ่งที่ท่านเคยดูมาอาจจะเป็นซ้ำๆหน่อย อาจจะมีรูปแบบใหม่ๆดีๆที่แน่ๆลาหน่อยเนี่ยโอ้ สุดยอด ต้องขอแสดงความยินดีกับหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่คือความรัก ตัวตนความกตัญญูของหลาน้อย เป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นศิลปินตัวอย่าง เป็นเยาวชนตัวอย่างให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ และอีกหลายๆท่านที่จะพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเอง ปรุงปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ชีวิตตัวเองเจริญก้าวหน้าครับผม พี่น้อง สุดยอดเลย ความสุดยอดของหลาน้อย มองเห็นแล้วเคสให้พี่น้องเขามีความสุข แม้แต่พวกเรานั่งดูเฉยๆยังยิ้ม การยิ้มคือความมีการมีความสุขเนาะครับพี่น้องการเขามีความสุขก็คือโลก โลกจะเปิด สมองจะเปิด ทุกอย่างจะมีความสุขไปหมดเขาเห็นหลาน้อยรับมาไล่ก็ดี ห้องก็ดี มีแต่ความสุขแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละผมถึงบอกว่า พี่น้องขอให้พี่น้องเขามีความสุข สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ รวยอย่างเดียวรวย เงินไหลกองทองไหลมา เดินทางไปใส่กับปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย มีแต่ความสุขความเจริญ สุดท้ายท้ายสุด ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนเหล็กก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนเหล็กเด้อ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ